โอ้ยเมื่อไหร่จะได้อะ
มันเป็นลูกโป่งอะไร
<laughs> หนูก็ติดตั้งกันเลย
อืม อย่าทำ อ่ะเปล่า หมดหรือยังอ่ะ
ยังอุ้ย แม่ดูนี่นะ
ลูกโป่งอะไรอ่ะ
วิทยาศาสตร์
มันจะแตกไหมเนี่ย โห ลูกใหญ่มาก พอแล้วมันจะแตก เราก็ต้องหมุนไปดิสิ หมุนหมุนลูกโป่งไปเลย หมุนไปเลย โอเค พอแล้ว เอาออกได้เลย ว้าย หมดกัน เป่าใหม่ เอาใหม่ อย่าทำ
ฮัลโหล
อย่าทำ <laughs> พอเหรอ อย่าทำ
ฮัลโหล
จะหมดยังอ่ะ
อยาก
ของเจเจอ่ะเจเจยังไม่ได้เป่าใช่ไหมลูก คุณวีว่า ยังไม่ได้เป่าใช่ไหม ทำอะไรอยู่คะเธอ
ระบายสี
ไม่กวนเจเจไม่กวน พอเหรอ พอแล้วเดี๋ยวมันจะแตก พอแล้ว โอ้โห ได้ลูกใหญ่มาก โอ้โห ทีนี้สำเร็จละ อุ๊ย <laughs>
I am a Rocky. I am a Rocky. ถึงกับเอาแขนเข้าไปได้เลย
อ้าว โหจริงด้วย อุ๊ย โอ้ แขนอยู่ในลูกโป่งเหรอ
มันคลิปพี่โวแวร์ไง เฮ้ย ปิดคุมได้จริง อากาศไม่รั่ว
จริงเปล่า
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแตกแล้ว
<laughs> ไหนยิ้มสิ <laughs> เมื่อไหร่จะขึ้นนะฟันอ่ะ อ้าปากดูหน่อย คุณไว้ ฟันเธอเมื่อไหร่จะขึ้นนะขอดูหน่อยสิ